สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
อีแตนชาวนามาประท้วงที่ทำเนียบเพราะว่ารัฐบาลกำลังจะลดราคาจำนำข้าวจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อตันเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน กับภาพของรถโรลส์รอยซ์ ของ รัฐมนตรีบางคนที่ทำเนียบนี่น่าจะเป็นภาพของความขัดแย้งที่ดูแล้ว สามารถจะวิเคราะห์ถึงช่องว่างระหว่างชาวนากับชนชั้นปกครองได้ทีเดียวครับ รัฐบาลกำลังจะถอย พอถอยปั๊บก็รู้ครับว่าชาวนาซึ่ง เห็นว่ารัฐบาลพร้อมจะจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน และลดมาจากที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ซึ่งก็จะทำให้รัฐบาลถอยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าข้อมูลข้อเท็จจริงรัฐบาลไม่เคยบอกกล่าวกับประชาชนและชาวนา ตัวเลขขาดทุนจริงๆเท่าไหร่ยังไม่ทราบกันฤดูที่ผ่านมารัฐมนตรีประจำสำนักนายกวราเทพวรากรบอกว่า ก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านบาท ไม่ใช่ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทแต่นั่นคือฤดูเดียวฤดูต่อมาและต่อไปนี้เป็นอย่างไรไม่มีใครทราบ ขณะเดียวกันที่ สมาคมชาวนาก็บอกครับว่าจริงๆแล้วนี่คือการแก้ปัญหาระยะสั้นนั่นก็คือการรับจำนำข้าวความจริงก็คือซื้อข้าวจากชาวนาราคาสูงกว่าตลาดและขายไม่ออกนี่แหละครับ ถ้าจะให้ยั่งยืนนั่นจะต้องมาช่วยชาวนาในด้านต่างๆเรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องของการวิจัยและเรื่องของการสร้างตลาดและอำนาจต่อรองของชาวนากับโรงสีแต่ว่าเป็นเรื่องยากรัฐบาลไม่ทำ รัฐมนตรีคลังก็ขอร้องชาวนาว่าอย่าประท้วงเพราะว่า ตลาดไม่เอื้อ คำว่าตลาดไม่เอื้อนี่แหละครับเป็นหัวใจของประเด็นเรื่องโครงการจำนำข้าวตั้งแต่ต้นเพราะว่าราคาที่ตั้งซื้อจากชาวนานั้นสูงกว่าราคาตลาดมาก พอสูงมากปั๊บรัฐบาลก็ต้องมีที่เก็บข้าวและต้องขายข้าวออกเมื่อขายไม่ออกเพราะว่าประเทศอื่นเขาสามารถขายได้ถูกกว่าเรา และผู้ส่งออกข้าวของเราก็มีปัญหาในการแข่งขัน ยอดขายและรายได้จากการส่งออกข้าวเราจึงลดลง ฉะนั้นนี่คือประเด็นปัญหาทั้งหมดครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่ไม่ยอมตามกลไกตลาด ฝืนกลไกตลาดอ้างว่านี่คือนโยบายของรัฐบาลที่หาเสียงไว้กับประชาชนต้องทำตามนี้ พอเดินไปและก็ชะงักมีปัญหาขาดทุนมีคำถามที่ตอบไม่ได้ วันนี้จึงมาติด อยู่กับดักของนโยบายประชานิยมที่เห็นอยู่นี่แหละครับฉะนั้นต้องอธิบายให้ประชาชนผู้เสียภาษีเข้าใจว่าจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ และต้องอธิบายชาวนาทราบว่าการที่ลดราคารับจำนำนั้นแปลว่าอะไร ฉะนั้นตอบคำถามประชาชนคนเสียภาษีตอบคำถามชาวนาตอนนี้ไม่ชัดเจนครับเพราะว่าฝืนตลาดมาตั้งแต่ต้น นโยบายประชานิยมที่ฝืนตลาดบิดเบือนกลไกตลาดนั้นยั่งยืนไม่ได้ครับวันนี้ก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นแล้วยิ่งเห็นภาพรถแตน คู่กับโรลส์รอยซ์แล้วก็ยิ่งเห็นความ แตกต่างช่องว่างระหว่างนโยบายกับปฏิบัติและผู้ ที่อยู่ปลายแถวของนโยบายนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม